ดีค่ะ แม่กำลังอั่นดึงเส้นให้เพราะมันตึงไหมจ้ะมันตึงหลายย่างยากมันหน้าหนาวก็เลยให้แม่ดึงให้ แม่เพิ่นดึงให้ หน้าหนาวเดินไม่ได้มันขาตึง ให้แม่ดึงให้ แม่อย่าเฮ็ดแรงเด้อเฮ็ดพอหย่อนนั่นนี่เฮ็ดแรงหลายมันสิผิดเส้นมันสิไปบ่ได้เดะ มันเสี่ยงเดะ บ่ได้อั่นนวดหลายเดะจ้า คันนวดหลายมันสิอันนั้น เนี่ยเอามาเป็นมันเนี่ย ทุกอย่างมาเกี่ยวอยู่หม้องหั้นหมดแหม พีแต่ผิดไปแหม มันมื้อใดก็ได้ อืม มันปวดคักแหมฝ่าตีนกับเท้า อั่น หลังตีนแหม คันมีคนมานวดข้อยสินวดอยู่ นวดแต่เท้า มันปวดแรง แต่ว่าพ่อใหญ่คูณเลาก็นวดเจ็บโพด เลานวดแรง ตึงแหม แม่นพอซะซั้นเมื่อย ยามแม่ใหญ่แดงเลาก็บ่รู้จักเส้นแหม ให้เลานวดเลาก็ส่ำว่า นี่แหละมันไข้ทางนี้ข้อยมีความรู้สึกว่า
เส้นมันก็ว่าไปนำเส้นคือเส้นอยู่
อันแต่ว่า แต่ว่าอีแม่ดึงหม้องนี้ให้ หม้องนี้ยามเราเหยียดไปจั่งซี้มันบ่เกี่ยวอยู่หม้องนี้ปานใด มันหั้นมาเค็งอยู่แต่หัวเข่าพี้ เห็นบ่ยามเหยียดไปหัวเข่าว่ามันสิหักเกาะ เจ้าจับเบิ่งแหน่น่ะ
มันเข่งก็มันมันจองขึ้น
เหยียบก็บ่ได้แหม บัดนี้มันสิหักยามเราย่างแหม
มันก็เรียกก่อวันนี้ก่อตัวนี้ก็มาก่อตัวนี้
อือ ยามอีแม่จับจั่งซี้ก็เดียดไปหมดเลยเดะ มันใกล้ มันใกล้อันนี้ มันใกล้อันนี้ มันใกล้เหล็ก
เนี่ยนี่เส้นตัวอยู่นี่
นี่หม้องนี้มันแม่นอิหยังนี่ มันคือมาเค็งแท้ มันคือแข็งแท้ เคาะได้เลยเดะนี่ว่ามันแตงโม
เขาจะเขาหักมืออื่นมันคือจัง
ข้อยไปมื้อวันที่ยี่สิบแปดนี่เขาบ่หา หม้องแถวนี้นวดบ่ได้ อีแม่อย่ามานวด มันเป็น
อืม
ถ้าซุว่ามาจับนี่เหล็กมันยุ่มเข้าเลย มึงแหน่ อ่อนทางนี้มาตึงทางนี้ข้อยละงง อืม จักมัน มันตึงญ้อนอิหยัง นี่แหมแม่ใต้นี่แหมเดะ ดึงออกให้จักอัน
ได้นี่ก็สิคิดท่าน
แต่เฮ็ดแรงเด้อแม่ ค่อยค่อยดึง นี่หม้องนี้มันอยู่หม้องนี้อย่าดึงแรง อืม นี่ล่ะ อย่าเอามือขึ้นมาทางเทิง
กูบ่อยากนวดเขามาเพียกูอยากมาเป็น
นวดขึ้นมาพี้บ่ได้เดะ แต่ว่าหม้องนี้จกได้ มันตึงแหมเนาะ บ่ให้ดึงแรง
ตึงมันก็ตึงเอ็นนั่นล่ะ
บ่ให้ดึงแรง มันห่ามันเป็นเส้นพลิกนี่ย่างบ่ได้เป็นรอยเลยเดะ
ไม่กับเส้นเดียวมือเดียวนี่เฮ็ดนี่
หลายคักเส้นอิหยังแหน่บุ อืม แข็งครึ่งหนึ่งอยู่แหม
มันโดนปีไปมันก็สิเศร้าดอก
อืม อย่าจับหม้องนี้
อืม
อุ๊ย พี้แหมหม้องเหล็กมาฮอดพี้แหม
นั่นล่ะ
มันตึงแหมเนาะ ยามย่างมันก็เป็นจั่งซี้นะ